อ่ะลุงแดงลุงแดงมาแล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง ใครมีปัญหามาปรึกษาลุงแดงใครมีความทุกข์มาปรึกษาลุงแดงนี่แหละครับลุงแดงจะช่วยแก้ปัญหา
สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่โรงแรมเซนทาราริเวอร์ไซด์เชียงใหม่ ได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมที่นี่สามวันสองคืน ที่ใดทำให้กายและใจลุงแดงเป็นสุขลุงแดงถือว่าที่นั่นคือที่ปฏิบัติธรรมได้ทานอาหารอร่อยก็ทำให้กายดีแล้วได้เรียนรู้ความรู้จากกสทช.ซึ่งจัดหลักสูตรอบรมความรู้ให้กับผู้ผลิตรายการวิทยุกระจายเสียงในภาคเหนือจำนวนสี่สิบท่านที่มารวมตัวอยู่ในครั้งนี้ซึ่งลุงแดงได้รับความรู้เยอะแยะมากมายก็เลยทำให้สุขใจในวันแรกได้รับเกียรติจากผู้บริหารของกสทช.มาเป็นประธานในพิธีเปิดได้พูดถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการฝึกอบรมให้กับพวกเราหลังจากนั้นก็ได้มีกิจกรรมสร้างความคุ้นเคยในการที่จะอยู่ร่วมกันสามวันสองคืนซึ่งเป็นไปอย่างสนุกสนานและมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะหลังจากนั้นเราคุ้นเคยกันแล้วก็แบ่งกลุ่มเพื่อที่จะเรียนรู้และผลิตผลงานเพื่อนำเสนอและให้วิทยากรได้วิพากษ์วิจารณ์เอาความรู้ที่ได้ฟังแล้วไปนำสู่การปฏิบัติและในวันสุดท้ายก็มีการนำเสนอผลงานเพื่อประกวดกันมาดูลีลาของผู้ประกาศผลงานกันนะครับว่าเขาประกาศผลงานรางวัลกันอย่างไรครับ
และ ผู้ที่ได้ รางวัล Popular Vote ในครั้งนี้ ได้แก่ กลุ่มที่ กลุ่มที่ กลุ่มที่สี่ค่ะ ลำดับนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านกสทช.ธนภัยนะคะ
แต่กับกลุ่มเฮาอี
มอบรางวัลให้กับผู้ชนะของเราด้วยนะคะ
เย้กลุ่มที่สี่
กลุ่มที่ได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนก็คือชนะเลิศก็คือกลุ่มของลุงแดงนั่นเองนะครับแต่ละกลุ่มนั้นก็มีผลงานที่ดีๆกันทั้งนั้นแหละเพียงแต่ว่าวันนี้เรามีจุดเด่นกันอย่างไรที่แตกต่างภาพรวมก็เลยทำให้กลุ่มที่สี่ของลุงแดงได้รางวัลชนะเลิศกันไปวันนี้ลุงแดงก็เลยนำภาพบรรยากาศนี้มาให้ทุกท่านได้เห็นและโปรดติดตามการทำงานของผู้ผ่านการอบรมที่จะไปผลิตรายการวิทยุกระจายเสียงให้มีคุณภาพสู่ผู้ฟังทั่วไทยกันต่อไป ทำดีต้องชื่นชมขอชื่นชมกสทช.ที่จัดโครงการดีๆอย่างนี้ให้กับพวกเราโปรดติดตามผลงานของผู้ผ่านการอบรมกันต่อไปนะครับพี่น้องชาวไทยครับ
ลุงแดงลุงแดงม แล้วส่งเสียงเจอแจ้วมาแล้วครับลุงแดง